ยวชอบการท่องเที่ยวแนวไหนแบบไหนเอ่ยสมมติว่าอะแลกกันตอบดีกว่าสมมติว่าตอบเองมันจะแบบรู้ใจตัวเองเกินไปเราลองรู้ใจพี่เขาพี่เขารู้ใจน้องบ้างเอออ่ะให้พี่หลิงตอบก่อนนะ
อ่า
<laughs> น้องชอบเที่ยวแบบ city ค่ะ
เออ
เป็นสาวแบบคุณนายไฮโซ ใช่ไหมคะ
น่ะ
ใช่
เออ
นี่ไง
อ่าถูกต้องเลยออมไหมครับน้องออม
ค่ะตอบของพี่หลิงบ้าง
ของพี่หลิงบ้าง
แน่นอนอยู่แล้วว่าชอบธรรมชาติค่ะ
อ่า
ชอบทะเล
Nature ชอบชวนมาก
เฮ้ยแล้วไปไหมครับ
เขาชวน
ไปทะเลไหมคะน้องออม
ก็ได้แค่ชวน ก็ได้แค่ชวนแหละ
เขาชวนไป ถ้ามันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแบบว่าติดงานเอยอะไรเอยเพราะว่าส่วนมากงานนะไปออกงานคู่กันอยู่แล้ว ชอบชวน
ให้ทายว่าฝ่ายไหนอะคะที่
ให้ทายว่าฝ่ายไหน
ชอบติดงานมาก
น้องออม <laughs> ถ้ามีโอกาสอาจจะได้ไปเที่ยวด้วยกันใช่ไหมคะเอาพี่
ค่ะถ้ามีโอกาสก็อยากไปเที่ยวด้วยกัน
ค่ะพี่หลิงเขาก็จะชอบเป็นแบบว่าแนวทะเลธรรมชาติอะไรอย่างงี้ไปใช่ไหมคะ
อ๋อ เคยเคยชวนน้องออมไปทะเลที่ไหนบ้างไหมฮะ
ใช่ เคย เคยชวนไปค่ะ คือส่งลิงก์ไป
ครับ
ค่ะ
อ่า
เป็นที่ที่แบบ private หน่อย
อ๋
อ่
ใช่
อค่ะ
า
แต่เอาจริงๆ
แต่ก็ได้แค่ชวนแหละ
เหรอโอ้ยน้อยใจแล้วน้องออมเห็นไหมพี่หลิงน้อยใจแล้วนะครับ
หลังจากงานนี้ไหมลูกหลังจากงานนี้ไหมเอาจริงๆแล้วไม่ใช่เขาถือคติกันที่ว่าจริงๆไม่ต้องไปที่ไหนก็ได้ขอแค่ที่นั่นมีเธอก็พอ
ครับ ไอ้สรุปไปไหมฮะไปคาเฟ่ที่ชวนไป
你喜欢什么？你
我
เออ
喜欢什么？
喜欢我喜欢คาเฟ่
ก็คือล่าสุดชวนน้องออมไปร้านคาเฟ่แต่ว่า
咖啡店。
ก็ได้แค่ชวนแหละ
อ้าว
มีคนน้อยใจจริงนะ
อ้าว
ไม่ตอนนี้ชวนก็ต้องพาเด็กจิ๋วไปแล้วนะ
แต่ถ้าได้ไป ก็จะใส่โค้ดแก๊ป
เลือกชวนไปเที่ยวได้หนึ่งที่นะคะน้องออมอยากชวนพี่หลิงไปเที่ยวไหนหรือว่าพี่หลิงอยากชวนน้องออมไปเที่ยวไหน
ส่วนตัวชอบเที่ยวแบบธรรมชาติ ซึ่งหลิงคิดว่าที่ไทยอ่ะมีทรัพยากรธรรมชาติเยอะมากค่ะ แล้วก็ส่วนตัวชอบแบบชิลๆวันหนึ่งสมมติไปเที่ยวเสร็จเราก็จะ อาจจะอยู่โรงแรมแล้วก็หาของกินอร่อยอร่อยแต่ละภาพก็จะมีของที่น่าค้นหามี เสียงมาจากไหนวะเนี่ย
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เชียร์อยู่ด้านหลังค่ะเชียร์อยู่ด้านหลัง
ฝั่งนู้น
ค่ะค่ะเหมือนเชียร์มวยเลยนะคะด้านหลังเอ้ยเอ้ย
โอเคค่ะ ใช่ ใช่อย่างถ้า
อืม
ทะเลต้องไปกิน ไก่ทอดเหรอไก่ทอดหาดใหญ่
ทะเลเหรอฮะ
รู้จักแต่
ก็ อาหารทะเล
ไก่ทอด
อืม
ไก่ย่างเขาสวนกวางอะค่ะ
เออ
ไก่ย่างเขาสวนกวางต้องไปอีสาน
จ้า
อ่า
ส้มตำข้าวเหนียว
ค่ะ
อืม
ใช่ขึ้นไปข้างบนก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรข้าวซอย
ข้าวซอย่
ใช ค่ะ
ข้าวซอยไส้อั่วต้องโดน่ละ
ไส้อั่ว ใช
ค่ะ
ใช่ก็แนะนำว่าเวลาไปเที่ยวธรรมชาติก็อย่าลืมไปหาของอร่อยของแต่ละท้องถิ่นด้วยค่ะ
อืม อ่าครับ
มาที่น้องออมกันบ้างนะคะถ้าเกิดว่าชวนได้ค่ะชวนพี่หลิงไปเที่ยวได้หนึ่งที่หนึ่งวันเราจะเลือกชวนไปที่ไหน
ครับผม อืม
จริงๆอยากเลือกเชียงใหม่
ค่ะ
เหมือนกับว่ามันได้ทั้งสองอย่างทั้ง city แล้วก็ทั้ง nature ด้วย
อ่า
ถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆเจเจอยากไปเที่ยว nature อย่างเงี้ยแล้วก็พาขึ้นดอย
ค่ะ อื
โอ
ม
หรือว่าถ้าอยากเที่ยว
้
city หน่อยก็พาไปแบบ cafe hopping
ค่ะ
นิมมงนิมมาน
อ่าแบบนั้นใช่ไหมเพราะว่าเราไปเที่ยวด้วยกันนะเราจะแบบว่าเอาแต่ความรู้สึกของเราเป็นที่ตั้งไม่ได้
ใช่ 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 ไปไหม
ชวนหน่อยชวนหน่อย
อ่ะ
ส่งลิงก์มาได้ค่ะ
เอ้ย
ไม่อยากส่งลิงก์มาส่งลิงก์มาได้ไหม
อ่า
เดี๋ยวลิงส่งลิงก์ไปนะคะ
เอ้ย
เชียร์มวยเชียร์มวยด้านหลังเชียร์มวยนะคะ
那ออม呢？什么？你刚才说什么？
喜欢，那你给 link 我
是哦，给你 link
link，然后我就送你零零框
啊。哦，他是说叫 Om 给个 link 给零零零，那零零就会送 Om 一个零零框给他
去旅游。
去旅游啊，挺好的，挺好的。
对。
ค่ะให้หนูค่ะส่งลิงก์ให้ค่ะแล้วเดี๋ยวพี่หลิงค่ะส่งลิงก์กลับมาแล้วก็พาพี่หลิงค่ะไปเที่ยวทีหนึ่งค่ะตกลงนะสัญญานะ
โอเค
โอเคนะ
เคย
เคยเหรอโอเค
โอ้